กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมเกมสามก๊กใหม่นะฮะก็ใหม่ล่าสุดเลยครับแล้วเข้า store ไทยด้วยนะแต่เป็นแนวตั้งนะครับผมเนาะแต่ว่าก็น่าเล่นอยู่นะใครเป็นสาแฟนคลับนะ เอฟ ซี นะ อ่าสามก๊กก็ไม่ควรพลาดนะฮะ store ไทยนะจ๊ะทาง Android แล้วก็ apk นะครับผมมาถึงก็รับของก่อนเลยนะฮะชื่ออะไรก็ตั้งไปเลยครับมั่วๆเนี่ยแจกเยอะมากนะฮะมาถึงก็เปิดกระชาก่อนนะฮะตัวละครมันน่ารักนะถึงจะเป็นแนวตั้งลองดูก่อนนะนี่ store ไทยแต่ภาษาจีนนะฮะคิดดูเอาแล้วกันเนี่ยระบบเยอะมากนะฮะใครจะลองมาแจมแจมดูก็ได้นะเบื่อเบื่อเกมก็มาลองเกมนี้ดูนะฮะเป็น idle นะฮะงานดีอยู่นะฮะอืมรู้สึกจะแจกกวนอูด้วยซ้ำไปหรือเปล่านะผมเห็นแวบๆนะฮะกี้เนี่ยมาถึงก็กดคูณสองได้เลยหืมมาถึงเซิร์ฟเวอร์ก็หมุนโชว์เลย <laughs> นะมาถึงก็นี่ครับผมก็ทำตาม เอ็น พี ซี แนะนำนะเห็นกวนอูไหมครับผมเนี่ยจบด่านอะไรทับสิบห้าแจกฟรีเลยครับผมอย่างเฟี้ยวนี่ฮะนี่ได้ตัวนี้มานะสี่ดาวสีม่วงฟรีหนึ่งตัวแล้วก็เอามาลงนะฮะก็จะมีธาตุแสงมืดนะฮะดินน้ำลมไฟนะฮะครบทุกธาตุเลยนะฮะก็เอาตัวนี้ลงมาแล้วก็เขาให้ใส่อาวุธนะฮะเราก็ใส่ตามเขาเฮ้ยตัวนี้แม่งเท่จัดว่ะกล้ามใหญ่ด้วยแต่ตัวแต่ขาสั้นไปหน่อยนะดูดิ <laughs> โอ้โหก็น่ารักดีนะฮะแบ๊วๆดีก็แนวแนว idle ก็แนวแนวนี้แหละเนาะแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะตัวละครดูดิสวยอยู่นะครับผมเออใครชอบแนวสามก๊กไม่ควรพลาดนะฮะนี่อันนี้ตีหมูด้วยนะเป็นไงนะตีหมูด้วยนะ <laughs> ใครเบื่อสามก๊กก็ไม่ต้องโหลดนะดูผมเล่นก่อนก็ได้ว่าเอ้ยชอบไหมถ้าใครเป็นแฟนสามก๊กจริงอ่ะโหลดแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะนี่ฮะไม่รู้แจกอะไรมั่งนะดูดิของเพียบเลยจุดแดงๆเพียบเลยเนี่ยก็เปิดกระชาอีกหนึ่งครั้งนะไม่รู้จะแจกอะไรเราเฮ้ยเตียวหุยหรือเปล่าครับผมงานดีใช่เปล่าไม่ใช่เตียวหุยนะฮะนั่นไอ้กระบองคู่ไงอ่าที่อยู่ก๊กเดียวกับเตียวหุยอ่ะผมจำชื่อมันไม่ได้นี่เขาก็ให้อัพอันนี้น่าจะเป็นตัวแท้งเป็นตัวละครเกรด A นะผมอ่ารับตรงนี้ห้าสิบอันนี้จะเป็นรางวัลออนไลน์นะฮะจะได้ตัวละครอีกสองตัวนะฮะเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรจิ้มตามอย่างเดียว อันนี้ login นะฮะ login รายวัน อันนี้เป็น quest หรือเปล่า อ่าทำตาม quest นะฮะ จะได้ของรางวัลนะครับผม เป็นตำลึงทองนะเห็นไหมเนี่ยทำตาม quest ผู้หญิงบอกนะฮะ อันนี้ตีบวกอาวุธหรือเปล่านะฮะ อ่า อันนี้ตีบวกอาวุธเหมือนเกมนั้นเลย non stop hit นะฮะ อาวุธที่ดาวต่ำๆนะ ตีมารวมกันให้เป็นดาวสูงๆได้เนาะ นี่รูปภาพมังกรจำดีๆนะครับผมมันสอนไวมากนะฮะไม่รู้มังกรนี่เอามาทำอะไรสัตว์เลี้ยงเราเหรอนี่ฮะอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงช่วยโจมตี อันนี้ก็เป็น idle เก็บของนะฮะอันนี้ไปเจอบอส ใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้เป็นแท้งเอาลงมาเฮ้ยมีมังกรมาช่วยด้วยครับผม ค่อนข้างจะดีเห็นไหมมังกรอยู่ข้างบนหัว แล้วมันมีโหมด skip ข้ามด้วยนะ แต่ว่าต้องผ่านด่าน ต้องซื้อเอ่อต้องเติม วี พี หนึ่งหรือไม่ก็เลเวลห้าสิบนะหรือไม่ก็ผ่านด่านห้าสิบโอเค ไวนะ ถือว่าเกมไว โอ้โห งานไวมาก อ่า แล้วก็ไปที่หมู่บ้าน เอ้ย ไปที่เมือง แล้วก็รับของตรงนี้นะฮะอ่า แจกป้ายนะฮะ เปิดกระชาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสิบใบ ใช่ว่ะ นี่ไง <laughs> งานไวครับผม แจกตัวทองนั่นไง หนึ่งตัว ตรงนี้น่าจะไม่ได้เหมือนกันนะ น่าจะไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คุณคุณมันชื่ออะไรตัวแท้ง สายเผาเอเขาเรียกว่าอะไรก๊กสีส้มอ่ะ แล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งอ่า อันนี้ก็แล้วแต่นะ เพื่อนๆได้เหมือนกันไหมนะ ก็ลองลองดูแล้วกัน อ่ะ มันเลิกสอนแล้ว มันเลิกสอนแล้วก็ ยังว่ะ มันยังสอนอยู่ <laughs> เนี่ยยังสอนรับของอยู่นะฮะ อ่า แล้วก็เอาตัวนี้ลงไป ตัวนี้น่าจะเป็นแท้งนะครับผม เออ เอามายืนอย่างนี้ดีกว่า นี่ เอ้า ลงได้อีกตัวว่ะ แล้วก็เอานี้มันนี่ อ่ะ ครบเซตแล้ว ลงได้หกตัวนะ เห็นตำแหน่งอยู่ แต่ว่าอาจจะลงได้ห้าตัวก็ได้นะผม ใช่ฮิวไหม ไปเยี่ยงโอ้ย <laughs> แทงตีหมู่หรือเปล่า ผมมีธาตุไฟสองตัว ธาตุแสงตัวหนึ่ง แสงตัวแจกนะฮะ มันอยู่เด้อ หาว่าไปนะฮะ เนี่ยก็รับของตรงนี้อีกนะฮะ อันนี้ล่ะ อันนี้รับฟรีนะฮะ อันนี้หกตำลึงทอง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย สามพันหกร้อยน่าจะเอาไว้อัพของแน่ๆเลย โอ้ไม่มีปรับภาพไม่มีปรับเสียงเลย อ่าก็ยังสอนอยู่ตรงนี้นะฮะพยายามทำที่ตรงนี้มันที่มันสอนนะ เออมันจะไปได้ไกลนะผม แล้วก็จะมีของแจกให้ด้วยนะ คูณสอง โอ้ต้องจบด่านสี่สิบแต่มันก็เร็วอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ไอตัวดาบมีโล่ที่ผมได้มาใหม่เป็นตัวโจมตีหมู่นะ เฮ้ยตัวนี้ฮิวนะน้องพัดฮิว มังกรช่วยถ้าไม่ตายอ๋อ มีสัตว์เลี้ยงมังกรเนี่ยใครเติมตังก็จะแข็งแกร่งเนาะ เฮ้ยไอตัวนี้ใช้ได้นะเนี่ยเพกสายฟ้าใส่เราดูดิ ไปยัง มังกรช่วยด้วย เรียบร้อย อ่าต่อไปต้องอัพ อี เอ พี แล้วแหละนะ นี่ไงมี buff ตรงนี้นะฮะ นี่กดดู buff ได้ตอนนี้เรามี นี่ต้องเล่นท่าเดียวกันถึงจะเก่ง หรือถ้าไม่มีก็เล่นไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันตีเรื่อยๆเลยวะ เออดูดิ มันตีเรื่อยๆครับมันกลับบ้านไม่ได้เหรอเนี่ยผมจะไปอัพเลเวล อ๋อกดนี้ออกได้นี่เออใช่ใช่กดตัวนี้ออกได้นะ เดี๋ยวมาดูตัวละครก่อนนะเราไม่ได้อัพเลยนะ ถ้า skill สองเปิดจะดีมาก นี่ไงเปิดแล้วปัง อ้าวไม่เปิด อะไรวะ นี่ผมเลเวลสามสิบยังไม่เปิดเลยนะ ไม่ได้แล้วตังค์หมดนะฮะ เวรกรรม อ่านี่ก็แนะนำมากันรับไปนะ เขาให้ลุยด่านต่อนะ มันอยู่นะครับผม เนี่ยเกมแนวๆนี้น่าจะเป็นแบบแนวนอนบ้างนะผมชอบชอบนะ มันชอบเป็นแนวตั้งนะ บางคนก็ชอบชอบแนวตั้ง มันเล่นง่ายอะเนาะ ไปลุยเลยมีตัวเดียวก็ลุย damage tank ตัวเดียวตัวหน้า ไปเยี่ยง ตายสนิท นี่แค่มังกรถุยน้ำลายก็ตายแล้วนะฮะ ก็น่าจะมีตัวละครหลายตัวนะฮะว่าเก่งๆหลายตัวแน่ๆนะฮะ ก็ลองศึกษาเอานะครับผมแต่ผมแล้วก็เล่นเล่นแล้วก็เพลินอยู่นะ เนี่ย แรกๆก็ง่ายอย่างเงี้ยครับหลังๆแนว idle นี่มันเอาเรื่องนะ อ่า นี้ให้เก็บของเหรอ อ่า แล้วก็มาดูตรงนี้ นี่ ได้อันนี้ ได้อันนี้ แล้วก็ทำ quest อันนี้ต่อนะฮะ อันนี้ให้ซื้อของในร้านค้าเนาะ เรามีตำลึงเยอะใช่ไหม แล้วก็ซื้อเศษตัวละครสี่ดาวมาเลยเผื่อ เผื่อฟุก อันนี้ reset ตัวละครได้ อ่ะ ซื้อธรรมดาไป น่าจะผ่าน quest ได้นะฮะ reset ธรรมดาได้ห้าครั้ง ลูกเต๋านี่คืออะไรวะ <laughs> โอ้โหลูกท้ายลูกทอยลูกเต๋าเสี่ยงโชคเหรอเนี่ย มีฟรีปะเอ้ย ฟรีว่ะ ฮะ ให้เลือกธงด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยลูกเต๋าเราไม่มีสักลูกเลย <laughs> โอ้โห เวรกรรมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปทำตาม quest นี้แล้วก่อนแล้วกัน อันอื่นอย่าเพิ่งเปรี้ยวแล้วกัน ค่อยๆเล่นไปนะฮะเนี่ย เก็บของไปเนี่ย นี่ก็ได้แจกคงแจกของนะฮะ อันไหนมีจุดแดงๆกดให้หมด นี่ได้ไปแล้ว นี่ สมบัติอะไรทุกอย่างนะฮะ แจกเจ็ดวันเจ็ดอะไรเงี้ย ดูให้หมด นี่ฮะ อะไร มีอะไรฟรีไหม เฮ้ย <laughs> ฟรีไหมเนี่ย ไม่ฟรี เอ้ย ฟรีว่ะ เนี่ย พยายามดูให้หมดนะฮะ นี่ อะไรฟรีๆเก็บไว้ก่อน ประมาณนั้น เรางกอยู่แล้ว ไอ้แมวนี้ผมรู้เลยว่าอะไรนะฮะ พอมีเงินมีเพชรก็ค่อยค่อยกดแล้วกัน แมวกวักแมวกวัก กดฟรีได้กี่ครั้งนะประมาณนั้น มันก็จะเพิ่มทองให้เรานะ ห้าร้อย ได้ไหม หมดแล้ว ก็พยายามมีทองเยอะๆก่อนแล้วค่อยกดก็ได้นะครับผม อ่า ไม่งั้นมันจะไม่นั่นเนาะ อันนี้ก็มีนู่นหมดนี่นั่นเยอะแยะไปหมด โอ้โห เล่นจนตาเหลือกอะ่ะ นี่รับไป อ้าว quest ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อันนี้คนละ อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้ไปด่านล่าสมบัติหรือเปล่า ไปต่อนะผม ลุย ก็ gameplay ประมาณนี้ครับ สนุกดีนะผมว่า login ด้วย Facebook ครับ ไม่ต้องมีปัญหาเยอะนะฮะ ไม่ต้องไปสมัครอะไรเลย login ด้วย Facebook นะครับผม ยังไงก็หวังว่าคงจะชอบสาวกนะฮะ <laughs> สามก๊กนะฮะใหม่ล่าสุดนะฮะเข้า store ไทยก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะฮะอย่าถอดแมสนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ